สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาคาดการณ์แพ็ค Player of the Week หรือนักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสที่ 22 กันยายนนี้นะคะ เราไปเริ่มในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยค่ะ มาโกสปอร์ติเอลโล ลงมาเป็นสำรอง โชว์เซฟไป 5 ครั้ง ในเกมที่อตาลันตาบุกไปชนะโรม่า 1-0 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งของกองหลังบ้างนะคะ คนแรก อเล็กบันเด แบ็กซ้ายดาวรุ่งบาร์เซโลนา จัดไป 2 แอสซิสต์ คนที่ 2 ดิซาซี่ เซนเตอร์แบ็กโมนาโก จัดไป 1 แอสซิสต์พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 3 แบนทไวเซนเตอร์แบ็ก PSV ยิงไป 1 ประตู ถัดมาในตำแหน่งของกองกลางค่ะ คนแรก ลาฟาซิวา ยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 2 บาลเบเดยิงไป 1 ประตูในเกมมาดริดดาร์บี้พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 3 บูกาโยซาก้า จัดไป 2 แอสซิสต์ในเกมที่อาร์เซนอลชนะแบรนท์ฟอร์ดไป 3-0 คนที่ 4 เควินเดอบรอยน์จัดไป 2 แอสซิสต์ในเกมที่แมนซิตี้ชนะวูฟแฮมตันไป 3-0 ถัดมาในตำแหน่งของกองหน้าบ้างนะคะ คนแรก ปอลิตาโน ยิงไป 1 ประตู ในเกมที่นาโปลีบุกไปชนะเอซีมิลาน 2-1 คนที่ 2 คูโบะจัดไป 1 แอสซิสต์พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 3 ชิโร่อิมโมบิเล่ยิงไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match และคนสุดท้ายค่ะ ออปป้า ซอนฮึงมิน ลงมาเป็น super sub กดแฮตทริกพ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย